ก็สวัสดีกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Linkin Four นะครับ อยู่กันในเกม Point Blank นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวไอเทมชิ้นหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ ไอเทมชิ้นนี้มีชื่อว่า Kriss Super V Midnight Blue นะฮะ Kriss Super V Midnight Blue นะครับถ้าเทียบกับตัว original นะฮะ ก็จุ่มสีเคลือบลายใส่แค่แตกต่างแค่ว่าแค่ใส่ silencer เท่านั้นนะฮะ ซึ่งถือว่าแจ่มกันเลยทีเดียว คุณสมบัติ Kriss ธรรมดานะครับ ก็ชนิดก็มี power ยี่สิบเอ็ด fire rate เก้าสิบสาม M speed แปดสิบแปด accuracy หกสิบสอง V กับ H Recoil สี่สิบแปด กระสุน กระสุนคลิกตัวธรรมดานะฮะ มีอยู่ สามสิบ นัดนะครับ แต่ถ้าคลิป Midnight Blue นะครับ มีอยู่ สี่สิบห้า นัดนะฮะ ก็คล้ายๆกันเนาะ ยิงแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าคลิกตัวนี้นะครับ ยิงแล้วนิ่งกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเล่นในเกมเลยนะครับ อ่า ตัวละครที่ใช้นะครับ ตัวละครที่ใช้นะฮะ Red และ High นะฮะ Viper และ High เสริมแกร่งนะฮะ จะช่วยเพิ่มเลือดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และหน้ากากนะครับ ใช้หน้ากาก พี บี ไอ ซี สองพันสิบสาม นะฮะ ที่จะช่วยเพิ่ม damage เพิ่ม defense ให้กับตัวละครนะฮะ มาดูส่วนของไอเทมกันบ้าง ในส่วนของไอเทมนะครับ ผมจะใช้ Quick Change Weapon Quick Change Magazine Mega เอช พี บวกสิบ Bullet Proof Vest บวกสิบ แล้วก็ Extra Mag เพิ่มกระสุนจำนวน เพิ่มจำนวนกระสุนที่ครอบครอง เพิ่มจำนวนลูกระเบิด และที่สำคัญขาดไม่ได้เลย คือกระสุน Full Metal Jacket ใส่เข้าไป เรามาลองกันเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวหาห้องก่อนนะฮะบ้าจริง ทำไมหาห้องยากอย่างนี้เนี่ย โอ้มาด่านนี้ก็ได้ โอ้โห ในส่วนของเรื่องในฉายานะครับ ฉายาที่ผมใช้นะครับ เป็นลั่นสี่กับระเบิด แล้วอันนี้ขาดไม่ได้นะครับ กำลังพลพิเศษนะฮะที่ช่วยความสามารถในการ โยกของตัวละครได้นะฮะ เรามาลองกันเลยนะฮะ โอ้ได้อยู่ฝั่งฟ้า เสียได้เลย มา
Okay, let's go.
นะครับวันนี้เราจะมาดูความนิ่งของคลิกกันนะฮะ ก็ถือว่าดีมากเลยนะฮะ ถือว่านิ่งมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอเจอแป๊บนึงแป๊บนึงขอหลบก่อน โอ้ไปซะ ก็ดูความนิ่งนะครับ โอ้เดี๋ยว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 โหขอจัดการก่อนนะ ก็คิดซูเปอร์วี Midnight ดู Midnight Blue นะฮะ พูดรวนไปขอโทษครับ เอามาดูความนิ่งกันครับ แบบไม่คุมปืนนะฮะ นี่ขนาดลั่นสี่นะฮะ ก็ถือว่ายังใช้ได้นะฮะ ต่อไปเราจะมาดูแบบคุมปืนนะฮะ อุ๊ยขอโทษครับ คุมปืนแบบ ผมคุมปืนไม่เป็นนะผมบอกง่าย อ่านี่ได้ใช่ไหมได้แล้ว ต่อไปลากนะฮะ ก็ใช้ได้นะฮะ ก็ยังดีนะ ต่อไปนะฮะ เราก็จะมาดูเอ่อในส่วนของแยกคู่นะฮะ ลองดูนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ โอ้กระสุนเหลือน้อยละ โอ้บ้าจริงไม่มีระเบิด ขอฆ่าคนก่อนนะ โอ้ โอ้ย ผมไม่ได้มาเล่นนานแล้วนะครับฝีมือเลยตกไปเยอะเลย เอาใหม่นะฮะ บ้าจริงอ่าได้แล้ว
Double kill.
ได้ได้ครับ ได้ headshot ไป
Chain headshot.
โอ้ย ได้ โอ้ เอาใหม่นะครับ โอ้ โอ้ ฝีมือกากขึ้นเยอะ จริงๆจริงๆกากขึ้นเยอะจริงๆ เออกากมาก ต้องไปฝึกฝีมือใหม่ละ
Red team.
โอ้จบเร็วจัง ไม่เป็นไรเอาใหม่ คิดวีนี่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะฮะแต่เห็นว่าแพ็ค แพ็คที่มันมาใหม่เนี่ยมันคุ้มนะฮะผมก็เลยซื้อมามันแถมเกราะมันแถมเลือดด้วย แต่ที่รู้ว่าไม่ไม่ดีเลย เรามาลองใหม่กันนะฮะ อะไรดี อะไรดี บ้าจริง ด่านนี้แล้วกัน โอ้รู้สึกจะโหด เรามาดูฉายาเก่า อ่ะบัตรนี้ก็ได้ คิสวีนะฮะ ซึ่งถือว่าดีมาก แต่ระยะไกลคิสวีไม่ดีเท่าไหร่ โอเคเรามาลองใหม่กันนะฮะ บ้าจริงผมอยากอยู่ฝั่งน้ำเงินน่ะ ช่างมันไม่เป็นไร เรามาอยู่ฝั่งแดงก็ได้ไม่ง้อ มาครับคิสวี
Let's move out.
โอ้กระตุก
Headshot.
เฮดช็อตนะฮะ
Protection.
เดี๋ยว คือโดนระเบิดไปดิ โอ้หน้ากากหลุด หน้ากากหลุดหน้ากากพันเก้าหลุดโอ้ อาร์ค เอ สาม ไลออนเฟรม โยโหดจังวะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร พันเก้าหลุดเหรอ เฮ้ย อะไรอะไร อะไรอะไร
Headshot. Triple kill.
เออ กระตุกเกิน ฝีมือกากไปเยอะ <laughs> เอาใหม่ครับลองใหม่อีกรอบ เออใครขโมย อ่า ช็อตอย่างสวย
Chain.
อ่า
Headshot.
อ่า yeah อ่าฮะ
Chain headshot.
Headshot
Chain headshot.
อ่า headshot อีกรอบแล้วนะ ใจเย็นนะครับมีสมาธินะครับเล่นคิกวีต้องใจเย็นนะ โอ้หลอย กากจัง เดี๋ยวกระตุกเออ จะกระตุกอะไรนักหนา บ้าจริง โอ้ฝั่งนู้นก็หลอยยังไง
Headshot.
แตกไปดิ
Kill.
เอาระเบิดไปแดก เอาไปอีกลูกนึง
Helmet protection. Triple kill. Chain headshot.
โอ้โหแตก เฮ้ โอ้ที่หนึ่งโอ้ เอ้ไม่อยากเชื่อได้ไงวะ เอาใหม่ครับเอาใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
Double kill.
เย้ ถูกระเบิดเลยอ่ะ ทำไมผมกากขึ้นผมไม่ได้มาเล่นนานนะผมขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะฮะ โอ้โหโดนซะ เออโดน อ่าฮะ เออโดนอีก
Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
เออโดนเลือดหนึ่ง <laughs> เฮ้ยระเบิดโอ้โหแล้วเหลือหนึ่งยังโดนสะเก็ดระเบิด โดนตัว ครึ่งมากเฮ้ยเหลือแปดตัวจะจบแล้ว ตัวสุดท้ายแล้วมันต้องฆ่า โอ้อัดตัวไปเยอะมาก
Headshot.
เออกระตุกมากครับจังหวะนี้
Red team win.
โอ้ที่หนึ่งนะฮะ อ่ะก็ คิสวีมีแค่นี้นะฮะ ซึ่งถือว่า ดีพอสมควร ดีในระยะใกล้ แต่เสือกระยะไกลไม่ดี ไม่รู้ทำไม ยังสู้อาร์คไม่ได้เลย อาร์คดีทั้งระยะใกล้ระยะกลางระยะไกล นี่ครับดูดิ อ่ะก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาแค่แค่นี้ ก็อย่าลืมกด Like และกด Subscribe ใน Channel เราด้วยนะฮะ อาจจะมีกิจกรรมและของรางวัลมากมายใน Channel เรานะฮะ ก็ ฝากกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับ ผม จะมีกำลังกำลังกำลังใจในการอัปโหลดคลิปต่อไปนะฮะ ก็ขอบพระคุณมากครับที่มาชมคลิปนี้นะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บาย